รู้จักอาการนิ้วล็อกไหมครับ อาการนิ้วล็อกก็คือว่าเมื่อเรากำมือครับ และพอเหยียดนิ้วมือออกมาเนี่ยบางนิ้วไม่ขึ้นมาด้วยครับ ซึ่งอาการนิ้วล็อกนั้นเนี่ยมักจะเกิดที่นิ้วโป้งครับ นิ้วกลางและก็นิ้วนาง เหมือนเช่นที่ด็อกเตอร์ไมค์กำมืออย่างนี้นะครับ และพอคลายนิ้วขึ้นมาเนี่ยก็จะมีบางนิ้วที่ไม่ขึ้นมา บางคนก็บอกว่าฉันรักเธอ เพราะว่ามักจะเกิดที่นิ้วกลางและนิ้วนางครับ ซึ่งอาการที่มักจะเจอด้วยนะครับ ก็คือว่าอาจจะมีอาการรู้สึกตึงๆ นิ้วมือเวลาตื่นนอนตอนเช้าครับ หรือรู้สึกว่าเวลากำมือแล้วเนี่ยจะมีเสียงดังกึกนะครับ แล้วก็อาจจะมีอาการรู้สึกว่ามีอะไรตึงๆนะครับ เหมือนมีก้อนบางอย่างอยู่ที่โคนนิ้วมือตรงที่เป็นนิ้วล็อกนะครับ โดยสถิติครับพบว่ามักจะมีอาการนิ้วล็อกเนี่ยในคุณผู้หญิงมากกว่าคุณผู้ชายครับ และถ้าใครนะครับเป็นเบาหวานหรือเป็นโรครูมาตอยด์แล้วเนี่ยอาการนิ้วล็อกนั้นจะเป็นเยอะขึ้นได้ครับ และสาเหตุครับเกิดจากว่าการมีการอักเสบครับของปลอกนะครับที่หุ้มที่บริเวณเส้นเอ็นที่โคนนิ้วครับ และสาเหตุเนี่ยก็มักจะเกิดจากการที่เราใช้นิ้วมือหนักๆครับ เช่นถือถุงพลาสติกนานๆ ใช้กรรไกรนานๆ จับเลื่อยนานๆ หรือแม้กระทั่งขับขี่มอเตอร์ไซค์นานๆ แล้วมีแรงสั่นสะเทือนต่อข้อนิ้วมือนะครับ และในวันนี้นะครับผมมีวิธีการง่ายๆนะครับในการป้องกันและบรรเทาอาการนิ้วล็อกนะครับให้คุณผู้ชมฟังกันครับ โดยในอย่างแรกนะครับ เหมือนที่ผมได้กล่าวไปแล้วนั้น คุณรู้อยู่แล้วว่าโรคนิ้วล็อกนั้นเกิดจากการใช้งานฝ่ามือที่หนักครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างแรกก็คือว่าต้องลดการใช้ฝ่ามือที่เยอะครับ เช่นการยกของหนักครับ เวลาคุณไปห้างสรรพสินค้ามีของมานะครับ คุณก็ไม่ควรใช้ถุงพลาสติก แล้วก็ถือในมือครับ ควรจะเอาไปอยู่ในตะกร้า แล้วก็เข็นไปครับ หรือว่าลดอาการที่ต้องใช้การสั่นสะเทือนที่มือครับ เช่นการจับค้อน การจับเลื่อยนะครับ การใช้กรรไกรตัดกิ่งนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็ทำให้มีอาการมากขึ้นได้ คุณควรหาผ้ามาลองที่มือครับหรือการขับมอเตอร์ไซค์ก็ตามเนี่ยจะทำให้มีอาการนิ้วล็อกมากขึ้นได้ครับ อย่างต่อมาครับ คุณควรที่จะหมั่นนะครับ เอามือเนี่ยแช่ในน้ำอุ่นนะครับ ทุกๆเช้านะครับ ห้าถึงสิบห้า นาทีทุกๆวันนะครับ และระหว่างวันนั้นคุณควรใช้เจลเย็นครับ ประคบบริเวณฝ่ามือตรงบริเวณนิ้วที่มีอาการนิ้วล็อกนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับ ถ้าคุณพยายามใช้วิถีทางที่ผมบอกมาแล้วมันยังไม่ดีขึ้นนะครับ ควรปรึกษาคุณหมอครับ คุณหมออาจจะแนะนำให้ทานยากลุ่มยาคลายเส้นนะครับ ยาลดการอักเสบนะครับ แล้วก็อาจจะแนะนำถ้าเกิดอาการไม่ดีขึ้นเนี่ยอาจต้องมีการฉีดสเตียรอยด์นะครับ บริเวณนะครับ โคนนิ้วมือที่มีอาการนิ้วล็อก หรือถ้าฉีดเกินสองครั้งเป็นต้นไปนะครับ ตรงบริเวณปลอกนะครับ เยื่อหุ้มของเอ็นตรงนั้นเนี่ยมันจะเริ่มไม่ดีแล้วครับ จะต้องมีการผ่าตัดนะครับ ฟังผมมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าโรคนิ้วล็อกเนี่ยเกิดจากพฤติกรรมที่ทำงานหนักที่ฝ่ามือครับ ดังนั้นนะครับ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหมือนที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ ลดใช้ฝ่ามือนะครับ ลดการทำงานหนักลงนะครับ ก็จะทำให้อาการนิ้วล็อกนั้นดีขึ้นก่อนที่จะไปพบคุณหมอนะครับ